ติดใจอะไรนะ เพราะว่า ฝันบอกตั้งแต่แรกแล้วว่าฝันไม่ได้รู้จักพี่เขา แต่ว่าเขามาด่ามาอะไรเราเราก็ไม่เป็นไรในส่วนที่ด่าเราอะมาเรียกมาว่าอีอะไรเงี้ย คือฝันไม่ได้เป็นไร แต่พอมาพูดถึงเรื่องแบบ แบรนด์มึงก็ไม่ใช่ว่าจะดีอะไรแบบเนี้ยแล้วก็แบบ มาพูดถึงตัวแทนอันนั้นน่ะ คือผู้ใหญ่อ่ะเขาก็ไม่ให้ฝันยอมเขาก็บอกว่า เราต้องแบบ เราต้องทำให้เขาเห็นนะ ว่าไม่ใช่จะมาว่าอะไรเราก็ได้ เห็นเราเป็นคนบ้านๆแบบนี้จะมาว่าถึงแบรนด์ถึงผลิตภัณฑ์มันก็เสียไปถึงผู้ใหญ่เขา แต่ส่วนตัวฝันมาด่าฝันอะไรเงี้ยฝันบอกแล้วว่า มาด่าฝันอีควายอีอะไรเงี้ยคือฝันแบบไม่คิดจะทำอะไรอยู่แล้ว คือมัน เป็นปกติทุกคนเรามีคนรักเราก็ต้องมีคนเกลียด เราต้องทำความเข้าใจตรงนี้ แต่พอมันกลายเป็นเรื่องแบบว่า ไปถึงตัวแทนไปถึงเรื่องแบรนด์อย่างเงี้ย มัน ผู้ใหญ่เขาไม่โอเคไงฝันทุกฝันแต่ฝันแบบไม่